ทุกวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงไปเร็วนะครับ งานเดิมหรือแผนการเงินเดิมที่เราเคยวางเอาไว้เนี่ย อาจจะลำบากละทีนี้
ใช่ใช่คือตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนเมื่อมันเปลี่ยนมันไม่มีทางที่อะไรสักอย่างไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้มันไม่ได้ <laughs> มันต้องเปลี่ยนตามแบบพี่ถูกไหม
คือ ถ้าไม่เปลี่ยนเองก็ถูกเปลี่ยนอ่ะ <laughs> มีแค่นี้
ใช่คืออย่างเมื่อก่อนว่าซื้อแผนการออมเงินการลงทุนระยะยาวมันต้องทำเพราะถ้าไม่ทำมันก็ตอนเกษียณยังมีไม่พอใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่แต่ยุคปัจจุบันด้วยแผนเรื่องราวที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วเช่นธุรกิจเปลี่ยนเร็วธุรกิจกำลังรุ่งแล้วตายในเวลา 3-4 ปีต่อมา
ใช่เร็วมากแล้วก็โดยเฉพาะแบบอุ้ยผมเห็นเยอะนะพวกเศรษฐีใหม่เนี่ยพวกที่รวยมาจากขายออนไลน์เนี่ย
โอ้ย ใช่ อ๋อแล้วไม่กี่ปีต่อมาก็กลายเป็นคนเคยรวยใช่ไหม
ตายเร็วมาก ไม่ใช่แค่เคยเป็นหนี้ด้วยเป็นหนี้โรงงาน
เอาปรับอะไรนี้อีกใช่ไหม
เออ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราจะวางแผนการเงินกันอย่างบริษัทการที่เปลี่ยนแปลงเร็วนี้วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้ครับ
ใช่ครับ
ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับและชอบก็กดแชร์ไปได้นะครับ
และอย่าลืมว่าแผนการเงินมันมาจากการวางแผนชีวิตก่อนนะเราอยากได้ชีวิตแบบไหนในอนาคตต้องคิดให้ชัดเจนนะบางคนเนี่ยบางคนและหลายหลายคนแม้กระทั่งพวกเราด้วยซ้ำในอดีตถามว่าคิดถึงแผนชีวิตในอนาคตคิดจะได้ชัดเจนไหมมันก็ไม่นะก็เหมือนคนทั่วไปเราก็เคยไม่มาก่อนจนกระทั่งไปผ่านคอร์สการเรียนมีวิธีในการที่ช่วยพวกเราคิดถึงแผนชีวิตในอนาคตให้ชัดเจนขึ้นสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าควรต้องวางแผนการเงินต้องเริ่มที่อะไรขณะนี้อยู่ในวัยทำงานจะลำดับความเร่งด่วนแผนการเงินยังไงไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับพวกเราจะมีคอร์สสัมมนาโดยเป็นคอร์ส onsite เจอหน้ากันเลยนะครับเป็นสัมมนากรุ๊ปย่อยๆกรุ๊ปไม่ใหญ่แบบอบอุ่นคุยกันแบบถามกันได้เต็มที่ไม่ต้องเขินต้องอายเพราะในอดีตเคยจัดกันตามโรงแรมใหญ่ๆแล้วบางคนไม่กล้าถามไงแต่รอบนี้เราจะจัดบรรยายกันไม่เกิน10คนประมาณนี้ที่ในห้องประชุมของร้านกาแฟครับใช้ที่ Starbucks รอบหน้าจะเป็นวันที่21กันยายนวันเสาร์นะครับ
อ่า
บ่ายโมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งนะครับที่ Starbucks 3ย่านมิตรทาวน์ครับ
ใช่ครับเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ที่หน้าเว็บไซต์ Satang Plan ของเรานะครับส่วนรอบอื่นๆก็เดี๋ยวจะประกาศผ่านหน้าเว็บหลังจากนี้นะครับมีกันทุกเดือน
เราจัดให้ทุกเดือนนะครับเพื่อที่จะให้เป็นพื้นฐานสำหรับเป็นแนวคิดจุดประกายความคิดของพวกเราในการเริ่มต้นวางแผนกันเรามาดูคุยเรื่องที่ต้องคุยวันนี้กันนะครับข้อแรกแนวโน้มที่มาชัดเจนแน่ๆคนมันอายุยืนขึ้นมันตายยากขึ้นใช่ไหมการแพทย์ก้าวหน้าหมอไม่ยอมให้ตายถูกไหมตอนนี้หมอบอกอย่าเพิ่งตายหมอยังผ่อนเฟอร์รารี่ไม่จบ <laughs> ผ่อนบ้านเดี่ยวยังไม่เสร็จคนป่วยอย่าเพิ่งตายคนก็ตายยากขึ้นอายุก็ยืนขึ้นนี่เรื่องที่หนึ่งต่อมาสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรนะปัจจุบันเนี่ยเด็กรุ่นใหม่รวยเร็วนะหลายๆคนที่มาฟังที่เราบรรยายเนี่ยที่ร้านกาแฟที่ตาบักหรือแมคโดนัลล์แล้วแต่นะครับที่มาฟังอายุ20กว่า30ในตอนนี้มีกันหลายล้านแล้วนะครับ
โอ้ยไม่ใช่แค่7หลักนะ8หลักด้วย
นะครับเขาสามารถสร้างได้เร็วมากนะครับเดี๋ยวนี้ธุรกิจรวยเร็วนี่คือแนวโน้มใหม่แต่ที่จะตามมาเลยไหมไอ้ที่รวยเร็วเนี่ยก็ไปเร็วเหมือนกันนะ
นั่นแหละครับ
ธุรกิจก็เปลี่ยนแปลงเร็วมันบางคนสร้างธุรกิจได้เองเป็น entrepreneur เองเป็นเจ้าของผู้ประกอบการเองรวยเร็วแต่รวยไม่นานเว้ย
คือรักษาความร่ำรวยไว้ไม่ได้
แล้วลูกจ้างล่ะลูกจ้างก็เหมือนกันอีกเพราะลูกจ้างก็ไปอยู่กับนายที่รวยเร็ว
นั่นนะไปด้วยกันหมดอะ
ถูกไหม พอนายเลิกรวยไม่ใช่ลูกจ้างก็ ไม่มีงานทำเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ คือมันจะแบ่งเป็น2สปีชีส์อะครับ ก็คือสปีชีส์แรกก็คือรวยเร็วแล้วก็เริ่มนึกได้ เฮ้ย ต้องจัดการชีวิตตัวเองแล้ว จะทำยังไงให้เรายังมีเวลของเราอยู่อะไรเงี้ย พวกนี้ก็จะมาคุยกับพวกเรา กับอีกพวกนึงก็คือแบบรวยเร็วปุ๊บ
ใช่
โอ้โหถอยเฟอร์รารี่ติดแกรมติดหรู
ซึ่ง จะ
แต่พวกเนี้ยผมเห็นนะ ส่วนใหญ่นะ 80-90% นะเรียบร้อย
แต่ไม่ได้แปลว่ารวยแล้วจะไม่สำราญไม่ได้นะในการวางแผนได้ครับเพียงแต่ว่าถ้าเรามีแผนการเงินรองรับที่ดีพอ
ใช่ครับ
ทีนี้ก็เลยมีคำถามสำคัญในเมื่อมันเปลี่ยนแปลงเร็วรวยเร็วแล้วก็ไปเร็วใช่ไหมทั้งลูกจ้างนายจ้างก็ชักไม่ยืนยาวด้วยกันทั้งคู่แล้วอะ
อืม ใช่
แล้วแบบไอ้พวกแผนการเงินระยะยาวเนี่ยมันยังจะวางกันยังไงล่ะพี่ทีนี้
โอ้โห ลำบากเลยนี่ยังไม่นับพวกอาชีพอิสระอีกนะ
ใช่ทีนี้มาอย่างสมมติอย่างแผนออมเงินระยะยาวสมมติ เวลาที่จะวางเงินเพื่อการเกษียณอะ
อืม
โดยแผนการเงินที่ควรเป็นมันต้องมี2อย่างน้อย2ส่วนในการวางก็คือส่วนแรกก็คือเสี่ยงลงทุนเพื่อให้เงินมันโตไล่ทันค่าครองชีพในอนาคตไงถูกไหมบางคนวางแผนตอนนี้อายุเพิ่ง25 30ขอ45จะเกษียณเลยไอ้45เกษียณไม่เป็นปัญหานะครับ45มีอิสรภาพทางการเงินไม่เป็นปัญหาแต่ว่าคำถามคือถ้าเกษียณเร็วชีวิตที่เหลือก็นานเวลาใช้เงินที่เหลือมันจะยาวนานไง
ใช่ สมม
กว่าจะตายถูกไหม
ติเด็กรุ่นใหม่อยากเกษียณเร็ว 45 กันเนี่ย อยากเกษียณกันละ นะพี่ผมอยากเกษียณ
ถ้าอยู่ถึง90ถ้าอยู่ 90เวลาใช้เงินหลังเกษียณคือ45ปีอะพี่คราวนี้
เออ ก็นั่นแหละ <laughs>
ได้แต่ว่าต้องมีเงินต้องคำนวณให้ได้ว่ามีเงินมากพอที่จะมีไลฟ์สไตล์อย่างที่อยากได้ไปจนเงินถึงวันตายได้ไหม
ใช่
นี่สำคัญในอนาคตคือ90บางทีก็ยังอยู่อีกไง
อืม
ตอนนี้เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆที่คนอายุยืนเกิน90มากขึ้นเรื่อยๆเกิน100ปีหลายงานศพที่ผมเล่าให้ฟังเสมอว่าหลายงานที่ผมไปงานศพช่วงนี้เกิน100ปีหลายงานแล้วนะครับในอนาคตจะยืนขึ้นมากด้วยทีนี้แผนการเงินระยะยาวจะวางอย่างไรแบบนี้ใช่ไหมฝั่งหนึ่งต้องลงทุนด้วยเงินมันโตเพียงพอใช้ตอนเกษียณอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมฮะวางกับแผนการเงินที่ค่อนข้างจะปลอดภัยสูงเสี่ยงต่ำหน่อยนึงเช่นอะไรครับเช่นพวกประกันออมทรัพย์ที่ประกันออมทรัพย์มันก็มีทั้งระยะสั้นจ่าย4-5 ปีระยะกลางจ่าย10ปี15ปีหรือระยะยาวๆจ่ายเป็นมันบางแผนบาง partner ที่ระวางให้ลูกค้าก็จ่ายยาวไปยัน55-60เลยและไอ้แผนนี้ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ว่า มันจะไหวไหมพี่ถ้าจ่ายกันยาวๆในเมื่องานกูไม่ค่อยมั่นคงแล้วอะนั้นบอกว่าถ้าไม่ทำแผนพวกนี้ระยะยาวแล้วซื้อแต่ออมสั้นๆเป็นระยะระยะไปเรื่อยๆนะเวลาเราซื้อประกันเนี่ยมันไม่เหมือนการลงทุนเนี่ยเพราะว่าเวลาอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยตัว rate เบี้ยค่าความเสี่ยงจากการเสียชีวิตที่บริษัทประกันเขาคิดอะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยทำให้สัดส่วนที่จะไปลงในเงินออมที่เบี้ยเท่ากันเนี่ยลดลงงั้นผลตอบแทนในการวางออมทรัพย์ถ้าเป็นระยะสั้นแล้วซื้อใหม่สั้นแล้วซื้อใหม่เรื่อยๆนะจบแล้วซื้อใหม่เนี่ย return จะต่ำลงเรื่อยๆจนถึงอาจบางถึงช่วงหนึ่งจะซื้อไม่ได้เพราะว่าบางทีเดี๋ยวนี้ไม่ต้องอายุเมื่อก่อนเราบอกว่าไปเลยสัก45 50ชักซื้อประกันยากเพราะว่าเริ่มจับฉลากได้โรคนั้นโรคนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่พี่20กว่า30มันมาแล้วอ่ะ
เจอกันแล้ว <chuckles>
จับโรคโน้นโรคนี้ที่บริษัทประกันไม่รับมาเรื่อยๆแล้วใช่ไหมแล้วทำไงถ้าเป็นแบบนี้งั้นแผนที่ควรเป็นจะเป็นแบบนี้เนี่ยนะหมายถึงว่าสมมติว่าระยะยาวอย่างนี้ต้องลงพี่แต่ไม่สามารถที่จะซับ all in ใน ศักยภาพที่มีได้ละในตอนนี้นะเช่นแผนออมทรัพย์กับประกันเรามีสมมติมีงบมี ลงได้สักปี200,000โอเคปะไม่ตอนนี้เมื่อมันไม่แน่นอนการลง 200,000 ระยะยาวทั้งหมดเลยไม่ควรก็อาจจะลงสัก100,000เป็นระยะยาวยังไงก็ต้องมีระยะยาวนะครับซื้อเพื่อซื้อยาวไปแต่เดี๋ยวเราไปดูว่าซื้อยาวให้ความน่ากลัวของมันมีอะไรแล้วมันมีจุดตอบจุดแก้ปัญหาตรงไหนได้บ้างครับโอเคทีนี้อาจจะเวทมาสักแสนแสนหรือ120,000แล้วแต่นะลงระยะยาวไว้ชุดนึงที่เหลือเป็นออมระยะไม่ยาวใช่ไหมไอ้ระยะยาวถ้าลงทั้งหมดน่ากลัวตรงไหนกลัวตรงที่ว่าสมมติผ่านไป5ปี10ปีหน้าปรากฏว่ามันไอ้ธุรกิจที่ทำอ่ะมันขายจากตลาดแล้วเราก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนไปทำธุรกิจใหม่ที่เข้ามาใหม่ได้ไงอาจจะเปลี่ยนได้แต่ไม่เก่งเหมือนเดิมใช่ปะเราจะไม่มีกำลังจะจ่ายต่อไอ้200,000จะจ่ายต่อไม่ไหวใช่ไหมแล้วถ้าลงทั้ง200,000เลยจะเป็นมันลงไปสักจัดพอร์ตไปสักประมาณสักอาจจะ 50-60% พอที่เหลือก็มา weight ลงระยะสั้นระยะกลางครับและยาวๆจริงๆในถ้าเป็นแผนประกันออมทรัพย์ระยะยาวทุกบริษัทก็คล้ายๆกันหนึ่งเรื่องที่สมมุติวางไว้ว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ล่ะ30สมมติวางระยะยาวส่งถึง25คืออายุ55หรือส่ง30ปีถึงอายุ60ก็ตามนะเราส่งมาได้10ปี12ปีแล้วปรากฏส่งต่อไม่ไหวใช่ไหมโดยธุรกิจที่มันไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยมากมายก็ไม่ได้แปลว่าเงินที่ส่งมาทั้งหมดมันจะหายไปถ้าเราไม่ส่งต่อมันยังมีช่องทางของในกฎหมายการประกันเนี่ยนะครับที่เขาเปิดช่องให้ลูกค้าเนี่ยผู้ถือกรมธรรม์มีทางออกเช่นเลือกที่จะหยุดจ่ายเบี้ยแต่ยังคงวัตถุประสงค์ขอไปรับเงินตอนเป้าปลายทางที่อายุ60 55เหมือนเดิมได้นะต้องไปดูแต่ละบริษัทก็จะมีช่องตรงนี้อยู่นะครับใครสงสัยว่ากรมธรรม์ตัวเองทำอะไรแบบนั้นได้ไหมก็สามารถปรึกษาเข้ามาได้ครับเช่นหลายๆ partner ที่พวกเราดูนะส่งมาลูกค้าอายุ30 กว่าๆต้องส่งถึง25 ปีกว่าจะถึงอายุ60ใช่ปะเราก็ส่งมาได้10 ปีส่งมาได้12 ปีเขาสามารถบอกว่าตอนนี้ส่งต่อไม่ไหวสามารถที่จะเลือกหยุดแล้ววัตถุประสงค์เดิมคือจะใช้เงินตอน60เพราะตอนนั้นจำเป็นต้องใช้อาจจะไม่มีงานทำไงคงวัตถุประสงค์รับเงินตอน60โดยที่เมื่อคำนวณแล้วไอ้ที่ส่งมาทั้งหมด10 ปี12 ปีเนี่ยเมื่อ ไปรับไปปลายทางตอน60แล้วเขาไม่ขาดทุนนะยังได้กลับไปด้วยซ้ำสามารถทำได้เพราะแต่ระยะยาวยังควรต้องมีแต่ว่าจัดพอร์ตหน่อยแค่นั้นเองอาจจะโชคร้ายบ้างสมมติว่าถ้ามันตกงานแต่ปี2ปีแรกนี้ช่วยไม่ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามแม้ว่าตกงานปี2ปีแรกเนี่ยกรมธรรม์เนี่ยเขาก็มีช่องทางอยู่ว่าเราสามารถที่จะมาขอต่ออายุได้ถ้ายังขาดไปไม่มีเกิน5ปีนะแต่บนเงื่อนไขที่สุขภาพต้องยังไม่เปลี่ยนนะครับนั้นแผนออมระยะยาวก็ยังควรต้องมีนะแม้ว่าเศรษฐกิจจะเปลี่ยนยังต้องมีอยู่เพราะถ้าไม่มีมันมีปัญหาแน่เพราะเราต้องใช้เงินยาวนะนั้นแผนการเงินในการเริ่มต้นสำหรับคนอายุน้อยๆส่วนใหญ่อยากเริ่มที่ระยะสั้นแต่ไอ้ควรมันควรต้องเริ่มระยะยาวนะอยากกับควรไม่เหมือนกันโอเคไหม
ใจร้อน <chuckles> ใจร้อน
แล้วไม่ควรจะวางแผนการเงินแบบเอากลับมาใช้เร็วไม่ควรเพราะว่าในขณะที่ยังทำงานมีรายได้เราไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินส่วนนั้นควรต้องกัดฟันใจแข็งไว้ใช้ตอนจำเป็นใช้จริงๆแต่จำเป็นสุดๆเนี่ยมันมีช่องทางออกค่อยว่ากันอีกทีแน่นอนละเพราะว่าแผนการเงินที่วางไว้ก็เหมือนแผนอย่างอื่นอ่ะมันผิดแผนกันได้วางมีทั้งได้ตามแผนกับไม่ได้ตามแผนใช่ไหมแต่ถ้าไม่วางไม่เหลืออะไรเลยพี่ไม่มีอะไรได้นะใช่ไหมเพราะหลายๆคนตอนนี้อย่าง คนที่ทำแผนการเงินไปที่ทำไปกับเราและบางคนก็คือทำเสร็จบางส่วนทั้งฝั่งลงทุนบางส่วนทั้งฝั่งออมกับประกันซึ่งออมประกันมีทั้งออมที่ผ่าน partner เราแนะนำหรือไปที่อื่นก็ตามหลายๆคนนะอันนี้ก็พอเช็คเงินคืนครบกำหนดสัญญาออมทรัพย์ที่เริ่มทยอยกันออกมามีหลายคนนะตอนนี้ที่วางไปแล้วก็ครบ20 ปีบ้าง25 ปีบ้างเริ่มออกกันมาเนี่ยที่ตอนที่ไอ้ซื้อประกันออมทรัพย์ไว้แต่ละปีก็บอกว่าตอนจ่ายนี่เหนื่อยไหมบอกก็เหนื่อยเหมือนกันตอนจ่ายเห็นไหมแต่ตอนครบสัญญาพอรับกันคนละล้านห้า2 ล้านแม้แต่400,000 300,000ก็ตามว่ารู้สึกไงกันบ้าง
อืม
โอเคนะโกรธไหมที่พวกตัวแทนหรือแม้กระทั่งพวกเราวางไว้เมื่อ10 กว่าปีก่อนบอกก็ไม่โกรธนะแอบเคืองนิดๆนะน่าจะเคี่ยวเข็ญให้ทำมากกว่านี้หน่อย ใช่ปะ <laughs> มีคนหนึ่งบอกว่าเช็คไปให้ล่าสุดเนี่ยเขาทำไป2ฉบับฉบับหนึ่ง200,000เนี่ยและปลายปีฉบับต้นปีฉบับกลางปีฉบับหนึ่งต้นปีฉบับหนึ่งพอเช็คออกเข้าไปให้เสร็จว่าแต่มันออกมาแค่200,000นะคือไอ้มีเงินคืนระหว่างทางไอ้เงินคืนระหว่างทางเขาก็ใช้ไปหมดแล้วแหละตอนนั้นแนะนำไว้ฝากบริษัทเขาก็มีฝากไว้สุดท้ายก็เหลือได้เงินครบสัญญา200,000มันไม่เยอะหรอก200,000ตอนนี้กับคนอายุ50กว่าเยอะนะเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าไอ้200,000นี่มามีความหมายพอดีเพราะว่าลูกเขากำลังจะเข้ามาอะไรเดิมทีจะต้องคิดว่าควรจะเอาอะไรไปจำนำบ้านไม่ต้องแล้วได้200,000นี้ลูกปีนี้พอละเข้ามาอะไรได้ละแล้วไอ้เรื่องความอดทนในอดีตมันส่งผลต่อปัจจุบันนี่แหละส่งผลหอมหวานในปัจจุบันเช่นเดียวกันถ้าจะอดทนเรื่องการเงินในปัจจุบันผลมันก็จะออกมาหอมหวานในอนาคตและมันจะออกมาหอมควรจะให้มันออกมาในตอนที่จำเป็นต้องใช้พอดีออกมาในตอนที่เราเองเนี่ยน่าจะอาจจะไม่มีงานทำแล้วอาจจะไม่มีรายได้แล้วยิ่งโลกเปลี่ยนแปลงเร็วมากจนเราไม่รู้ว่าเราเปลี่ยนตามทันได้ไหมสิ่งที่ควรต้องมีไว้ได้ก็คือเงินอ่ะเพราะท้ายที่สุดไม่มีงานกับไม่มีเงินอันไหนที่ทำให้เราอยู่อันไหนที่ทำให้เราลำบากกว่ากันมีงานอาจจะยังพอมีเงินถูกปะไม่มีงานแต่มีเงินก็พอไหวอยู่ไหมนั่นคีย์สำคัญตรงนี้ไม่ว่าธุรกิจจะยังอยู่ไหมแต่ถ้าเงินมียังพอไปต่อได้จะตกงานหรือเปล่าตกงานนานแค่ไหนไม่รู้แต่ถ้ามีเงินก็ไปต่อได้นั้นทำไงก็ตามในอนาคตเราต้องมีภูมิคุ้มกันทางการเงินเหมือนกับที่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9เคยบอกว่า1ใน3เสาหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือมีภูมิคุ้มกันทางการเงินใช้ยังไงก็ได้ใช้ชีวิตยังไงก็ได้ในปัจจุบันนี้แล้วเกิดเหตุอะไรในอนาคตเรามีเงินไว้รองรับแน่ๆป่วยเราไม่ล้มละลายแน่ๆเกษียณเรามีเงินใช้แน่ๆตายครอบครัวเราไปต่อได้แน่ๆเขาเรียกภูมิคุ้มกันทางการเงินแล้วจากนั้นถ้าใช้ยังไงในปัจจุบันได้ถ้าภูมิคุ้มกันทางการเงินมีเอาเลยครับพี่หาความสุขได้เลยต่อครับดังนั้นโดยสรุปเป็นแบบนี้ก็คือไม่ว่าสถานการณ์เป็นยังไงแผนการลงทุนแผนการออมระยะยาวยังควรต้องมีแต่ว่าอาจจะต้องมาจัดพอร์ตจัดสัดส่วนกันใหม่บ้างเพื่อนๆแล้วครับตอนนี้เริ่มวางแผนการเงินไปถึงไหนยังไงล่ะแล้วลองเล่าลองแชร์ประสบการณ์การออมเงินการเก็บเงินไว้ฟังกันดูเผื่อจะมีมุมมองไอเดียอะไรให้เป็นประกายสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามดูกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ ถ้าชอบก็กดแชร์ไปนะครับ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ